สะเทือนรังปราสาทสายฟ้า บุรีรัมย์คว้าปราการหลังใหม่ลูกครึ่งไทยสวีเดน หลังจากฉลามชล ชลบุรี FC แถลงปล่อย 6 แข้งคนสำคัญออกจากทีม ล่าสุดมีรายงานว่าปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวนิรันดร์ มีมาก มาเสริมแกร่งแนวรับล่าแชมป์ฤดูกาล 2021 นิรันดร์ มีมาก ปราการหลังวัย 25 ปี เจ้าของส่วนสูง 180 เซนติเมตร เขาเป็นนักฟุตบอลลูกครึ่งไทยสวีเดน มีชื่อเต็มว่า ลาฟ นิรันดร์ มีมากฮันสัน สำหรับนิรันดร์ มีมาก ย้ายมาร่วมทีมกับชลบุรี FC ในฤดูกาล 2019 มีผลงานการลงสนามให้กับชลบุรี FC ไปทั้งสิ้น 20 นัด โดยเขากำลังจะเป็นนักเตะใหม่ของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฤดูกาล 2021 เหลือเพียงการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเท่านั้น